สวัสดีครับ FC ทุกท่านก็ระหว่างอนุบาลกุ้งผมก็จะไปวิทน้ำออกจากโคนต้นปาล์มเล็กเนาะกลับไปดูกันเลยเนาะตรงด้านหน้าผมนี่เนาะนะครับ ก็ FC ก็ไปกับผมเลยนะครับ เนี่ยเป็นตรงหมาไอ้มดแดงวิ่งเนี่ยเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะถอยหลังเข้าไปตรงนั้นเนาะตรงไอ้มดแดงวิ่งนั่น ต้องตีวงเลี้ยวท่อก่อนนะครับ ตีวงเลี้ยวท่อก่อนเนาะ ต้องสอดปลายท่อเข้าไปตรงนี้เนาะนะครับ ถอยหลังก่อนอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ก็จะนำไปท่อไปทางด้านนู้นเนาะต้นปาล์มต้นโน้นนะครับ ด้วยความที่มันยาวเนาะมันก็ จะกลับลำยากนะครับ พื้นที่แคบ จะตรงไปก่อนนะครับ โอเคตั้งหลักได้แล้วนี่ก็จะถอย เกียร์ถอยนะครับ เดินหน้าก่อนนะครับ ใส่เกียร์เดินหน้าเกียร์หนึ่ง แล้วก็ถอยอีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับเอา หนุนล้อแล้วนะครับเอาปากท่อออกแล้วก็จะหมุนลงไปตรงนี้เนาะเนี่ยตรงนี้นะครับ ตัดเครื่องเลยเหยียบคลัตช์ ใส่เกียร์หนึ่ง แล้วก็จะหมุนตัวลงไปนะครับหนุนล้อแล้วนะครับ หนุนล้อ แล้วก็เหยียบคลัตช์เหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะครับก็จะลงมาเนาะ ลงนี้นะครับ แล้วก็ลงไฮดรอลิกไปอีก แล้วก็หมุนตัวไป ตรงกอกล้วยเนี่ยเลยนะครับเนี่ย เพื่อให้ตูดท่อมันฝังลงไปเนาะ ให้ตูดท่อนู่นมันฝังลงไปนะครับ ฝังอีกที แล้วก็ เดินหน้าอีกที โอเค ก็จะได้แค่นี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวสับเพลาแล้วก็วิทน้ำได้เลยนะครับ จะวิทน้ำออกจากโคนต้นปาล์มแล้วก็ปาล์มเล็กเนี่ยเนาะเนี่ยปาล์มเล็กๆนะครับ เนี่ยปาล์มเล็กๆเนี่ยนะครับ ดับเครื่องก่อนปิดสวิตช์ ก็ ไอ เจ้าลูกหมาก็จะชอบตามมาแบบนี้เนี่ย ก็จะเนี่ยให้ครับใบเนืองๆเนาะ FC ทุกท่านเนาะเนี่ยใบเนืองๆออกเหลืองๆนะครับ เนี่ยเริ่มใบเหลืองแล้วไอ้กล้วยเนี่ยเนาะนะครับ วิทน้ำออกถึงเนี่ยนานแล้วนะครับก็ด้านนู้นก็น้ำก็เยอะด้วยเนาะตอนนี้ยังอนุบาลกุ้งอยู่นะครับกุ้งขาวผมยังอนุบาลอยู่ก็ จะเอาปาล์มตัวนี้เป็นเกณฑ์นะครับไม่ได้เอากล้วยเนาะก็กล้วยก็ไว้กินก็ได้กินไปครับไม่เป็นไรเนาะนะครับเนี่ย จะส่วนใหญ่หลักใหญ่ใจความผมจะเอาปาล์มซะส่วนใหญ่เนาะ นี่ด้วยนะครับตรงเนี้ยใส่ผมใส่ต้นละโลนะครับ FC ทุกท่านนะครับเนี่ย ผมใส่1กิโลเนาะต้นเล็กๆอย่างเงี้ยใส่1กิโลนะครับก็มีสัก10 8ต้น9ต้น10ต้นประมาณนี้เนาะแนวเนี้ยทั้งแนวนะครับแนวที่ผมจะทำบ้านหลังนกตรงนี้นะครับ เคยคิดจะทำบ้านหลังนกเนาะก็มันลงทุนเยอะก็เลย เลิกล้มความตั้งใจไปแล้วนะครับ ไว้ มีเอาใหม่เนาะ เนี่ยนะครับ ตอนนี้ รัฐบาลอย่างนี้ไม่น่าลงทุนทำอะไรนะครับรัฐบาลทำอะไรไม่ได้เนาะนะครับ เหมือนใส่เกียร์ว่าง ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ชุดนี้เหลวเป๋วนะครับยิ่งกว่าเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับ FC ท่านเนาะเราไม่ว่ากัน ต้องเอาตัวรอดให้ได้ กับ เหตุการณ์หรือสถานการณ์อย่างนี้เนาะก็จะมาวิทน้ำออกแบบนี้แหละนะครับ คนทำเกษตรก็จะวนเวียนวนวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละทั้งปีเนาะทั้ง ทุกวันนะครับอยู่ในร่มนะครับผมทำงานอยู่ในร่มทึบด้วยต้นปาล์มสองด้านนี่นะครับ FC ดูเนาะไกลๆนะครับอันนี้อยู่ ผมอยู่บน ท่อสูบน้ำอยู่นะครับนี่เห็นไกลๆนู่นเนาะทั้งหมด ด้านนี้เป็นต้นกระท้อนนะครับทึบด้วยต้นไม้ของผมเนี่ยนะครับเป็นที่ส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับไม่มีใครกล้าเข้ามานะครับ ไม่ให้ใครเข้ามานะครับในพื้นที่ตรงนี้เนาะเป็นพื้นที่ที่ห่วงห้ามนะครับที่บ่อที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาก็ FC ทุกท่านก็ไปต่างจังหวัดก็อย่าเข้าไปนะครับ เป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ ต่อมาสับเพลาวิทน้ำกันเลยต่อเลยนะครับผมจะ ตูดลงเรียบร้อยแล้วเนาะหนุนรอเรียบร้อยสับเพลาอันนี้กับเอาถังน้ำมันลงให้ได้ระดับ ก็จะวิทน้ำได้เลยค่อยๆวิท ออกไปเนาะไม่ให้ต้นปาล์ม กับ กล้วยเหลืองนะครับส่วนใหญ่จะเป็นปาล์มซะมากกว่าเนาะนะครับ เรียบร้อยนะครับ ค่อยๆวิ่งน้ำออกไป น้ำก็ใสๆเนาะน้ำฝนนะครับก็ลูกหมาผมก็หาหนู หาตัวมังกรนะครับเนี่ย นู่น ไอ้เจ้ามดแดง เขาก็จะชอบหาหนูหาตัวมังกรเนี่ยนะครับพาน้องหาหนูหาตัวมังกรนะครับเนี่ย ไอ้มดแดงนะครับ ก็มีต้นกกต้นผืออย่างงี้ผมต้องดึงออกนะครับเนี่ยนะครับมันเป็นเม็ดปลิวมา FC เห็นนะคนกอเนี่ยเนาะเนี่ยกอนี้ กับกอนั้นเนี่ยครับต้องดึงออกครับลงไปดึงถอนออกเนาะนะครับ เพราะว่าเขาจะมีหน่อเดี๋ยวเขาจะลามเนาะจะเอาไม่ทันนะครับเอาไม่ไหว ต้องดึงออกนะครับต้นกกต้นผือต้นผืออย่างงี้นะครับเนี่ยนะครับ บ้านผมเรียกต้นดอกธูปเนาะ ก็นู่นคือต้นปาล์มนะครับ ใส่ไปปุ๋ยไปต้นละโล ปาล์ม2 ปีนิดๆนะครับ นี่ เริ่มสูงละเริ่มจะได้เก็บผลผลิต ก็ เนี่ยนะครับลูกหมาผมก็จะชอบมาแบบนี้เนาะเนี่ยเขาชอบมาด้วย จะมานั่งดูน้ำ ตอนนี้เวลา5 โมงนะครับ5 โมงนิด ประมาณ5 โมงครึ่งนะครับ อันนี้เป็นน้ำฝนล้วนๆนะครับน้ำฝนน้ำเปรี้ยวนะครับ แต่ค่อยๆวิทย์ออกไปเรื่อยๆ น้ำก็ ไปด้านนู้นบ้างนะครับออกมาด้านนี้บ้างเนาะนะครับ เริ่ม ก็น้ำก็เริ่มตูดเริ่มไม่ค่อยมาแล้วเนาะก็จะวิทย์ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนลูกหมาก็จะเล่นกันแบบนี้ ลงน้ำแล้วก็หยอกกันเล่นแรงๆเนาะนะครับ ไอหมีไอปุก ไอมดแดงเนาะ ก็มีความสุขเขาละ ไม่ตกนะครับเนาะวันนี้ทั้งวันไม่ตกนะครับก็ 2-3 วันนี่แรงฝนตกแรงทุกวันเลยนะครับ ทำไมไม่ได้เนาะฝนตกแรงนะครับ FC ท่านนะครับ ก็คนทำเกษตรก็อย่างเงี้ยนะครับก็วิทน้ำบ้าง นะต่อไปก็ผมจะไปเบื่อหอยเชอรี่นะครับ จะวิทน้ำเข้าแล้วก็ ซื้อยามาเบื่อนะครับ คือไม่ใช่หอยเชอรี่หอยเจดีครับFC ท่าน หมาวิ่งมาชน ครับเป็นหอยเจดีเนาะนะครับ ก็ อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะชอบมาอยู่ด้วย ไล่หนูไล่มังกรไป โอ้ไอ้เจ็บไอ้มดแดงอย่ากัดไอ้หมี นะครับผมก็จะอยู่กับลูกหมาผมอย่างเงี้ยนะ3ตัวเนาะครับ ก็คนทำเกษตรนะครับก็วนๆเวียนๆอยู่แบบนี้เนาะนะครับ FC ทุกท่านนะครับก็เนี่ยเริ่มแห้งแล้ว น้ำเริ่มแห้งแล้วเริ่ม ขอดแล้วนะครับก็ไม่เยอะเนาะน้ำก็ค่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆไป ผมจะค่อยๆวิ่งผมไปเรื่อยๆไปนะครับ มาดูกกอันแรกกันเนาะนะครับ ตอนนี้ประมาณ5 โมง ครับแดดกำลังจ้าเลยนะครับ อยู่ท่ามกลางผมอยู่ท่ามกลางระหว่างต้นปาล์มเนาะนะครับ อันนี้กกอันแรกก็คืออันนี้นะครับ กุ้งนี่ได้สระ2 วันนี้แล้วนะครับ FC ทุกท่านเนาะเนี่ยหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็อันเนี้ยมองดูน้ำมันขุ่นเนาะมองไม่เห็นตัวนะครับ FC ท่านพยายามมองดูแล้วไม่เห็นตัวแต่อีกอันนู้นอ่ะ อันบ่อลูกถัดไปมองเห็นตัวเนาะตัวเล็กๆนะครับเนี่ย อันนี้มันกว้างนะครับแล้วก็กุ้งขาวปล่อยไว้น้อยเนาะมันอาจจะมองไม่เห็นตัวนะครับ นี่คืออันแรกนะครับ บ่อนี้ติดกระต๊อบเนาะ มอเตอร์ผมก็ตีน้ำพอดีประมาณ 5:30 มอเตอร์ผมจะตีน้ำพอดีทำงานพอดีเนี่ยนะครับ ด้านนี้เป็นบ่อหน้ากระต๊อบนะครับ ก็ภาพโดยรวมก็เป็นแบบนี้จะทึบไปด้วยต้นไม้ ทั้งหมดเนาะนะครับ ก็ไปดูอีกลูกหนึ่งเลยเนาะอยู่นู่นนะครับ ก็จะวิทย์ได้ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าใจแห้งเลยต้องเอาปั๊มหางมาขอดนะครับหนึ่งนะครับ นี่ผมก็ให้อาหารไปแล้วปกตินะครับเหวี่ยงอาหารเบอร์1ไปให้เนาะนะครับเนี่ย วันนี้เข้าวันที่2นะครับอันนี้มองเห็นตัวนะครับว่ายทั่วไปเนาะเนี่ยจะเห็นตัวเพราะมันแคบเนาะพื้นกุ้งปล่อยไว้ 25,000ก็มันแคบนะครับ ส่วนไอ้กุ้งกำกามก็อยู่ในบ่อลูกกว้างๆอย่างนี้ไปอยู่ไปก่อนนะครับ อันนี้สัก 4-5 วันถึงจะปล่อยออกนะครับอันนี้เนาะนะครับ ให้เขาปรับสภาพก่อนเนาะจะค่อยๆปล่อยเขาออกไปนะครับนี่ แล้วก็หลังๆมานี่ผมปรับวิธีการเลี้ยงกุ้งมาก็ดีขึ้นนะครับผมดีขึ้นเลี้ยงกุ้งได้มาปีนึงแล้วนะครับ ไม่ค่อยเดือดร้อนอะไรแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ จะตัดได้อีกแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะตัดได้อีกแล้วนะครับทั่วไปนะครับอีกสัก3 ตัน 2-3 ตันประมาณนี้นะครับ นี่แต่ภาพเป็นพื้นที่จริงก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับจะค่อยๆขอดอย่างเงี้ย จนน้ำเหลือนิดเดียวเนาะมันจะ ขอดน้ำได้ไปเรื่อยๆนะครับ จะเหลือนิดเดียว มีปลาหมอวิ่งขึ้นนะครับปลาหมอนู่นปลาหมอ ตรงนั้นมีปลาหมอนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ วันนี้ก็จะพอแค่นี้แหละนะครับจะวิทน้ำขำๆเล่นแค่นี้แหละ นะครับวิทน้ำให้ไม่ให้ต้นปาล์มหรือต้นกล้วยเหลืองเนาะนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับทุกท่านเนาะสวัสดีครับ